และวันนี้ผมก็มาชำแหละให้เพื่อนดูแล้วหลังจากรีวิวโหดๆนะครับว่าทุกอย่างในเครื่องยังสมบูรณ์อยู่เลย ผมจะเอาไปใช้อีก 2 ปี 3 ปีเครื่องตัวนี้ก็ไม่มีปัญหาครับเพื่อน สวัสดีครับทุกคน Thai Marine นะครับผมมาพบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาสรุปนะครับผมเครื่องที่ผมเอาไปลุยนะครับทำคลิปรีวิวสายโหด จะมาสรุปให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเครื่องผมจะเป็นยังไงบ้าง คือผมจะจำลองเหมือนมือใหม่เลยนะครับ เล่นเสร็จแล้วมาถึงคลุมผ้าเก็บไว้เลย ไม่ไล่น้ำมันนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาดูเรื่องความชื้นด้วยนะครับผมว่าที่เราไปเอาน้ำราดนะครับ ความชื้นพอผมมาคลุมผ้านะครับในฝาครอบเครื่องเนี่ยในเครื่องเราจะมีความชื้นสะสมเยอะไหมแล้วกล่องไฟเราจะพังไหมนะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปด้วยนะ แล้วก็เพื่อนๆนะครับที่ บอกเข้ามาว่าระยะยาวเครื่องจะใช้ได้หรือไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ลูกค้าผมไม่ต้องกังวลนะ เพราะผมผลิตเครื่องผมมานะครับ ผมรู้ว่าสมรรถนะมันอยู่ระดับไหนนะครับ ต้นกลางปลายระยะสั้นระยะกลางระยะยาวผมคิดมาหมดแล้วครับ ไม่ต้องกังวลนะเรื่องพวกนี้นะ การที่ผมรีวิวนะครับโหดๆแบบนี้ให้เพื่อนดูนะครับ ผมก็อยากจะเช็คเครื่องตัวเองด้วย และผมรู้ว่าเครื่องของเรามันทนไหว และมันใช้งานได้ระดับไหนนะครับ เรื่องเพราะเราสร้างแบรนด์แล้ว ความทนทานนะครับ ผมคิดมาหมดแล้วนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องคิดเผื่อผมนะครับ ลูกค้าผมมีหน้าที่ใช้งานอย่างเดียวครับ เครื่องมีปัญหาก็โยนมาให้ผมนะครับ เดี๋ยวผมจัดการซ่อมหาอะไรให้เองนะครับ มาเดี๋ยวมาแกะผ้าดูกันครับ นี่นะครับ จากวันที่รีวิวมานะครับ มาจอดวัน อาทิตย์นะ วันนี้วันพฤหัสนะครับ ผมคลุมผ้าไว้แบบนี้เลยนะครับสไตล์มือใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวมาแกะผ้าไปดูพร้อมกันครับเพื่อนๆมาแกะผ้าเลย นี่นะฮะแกะผ้า คลุมไว้ประมาณ4 วันแล้วมั้ง4-5 วันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่สภาพเดิมๆเลยนะเพื่อนนะนี่เห็นไหมเคลอะแบบนี้เลยนี่ ทรายโคลนยังอยู่เหมือนเดิมนี่นะครับ ผม เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันครับเพื่อนๆนี่นะครับ ผม ยังเคลอะเหมือนเดิมเลยนะเพื่อนนะเรียวๆเลยครับมา เปิดฝาครอบเครื่องดูไปด้วยกันเลยครับเพื่อนๆเปิดเลย นี่นะครับ จอดมา <laughs> เห็นไหมทรายหินอยู่เหมือนเดิมเพื่อนนี่นะครับ จอดมากี่วันอ่ะอาทิตย์วันอาทิตย์นี่ผม วันที่รีวิวผมก็เอาน้ำราดล้างเก็บหินออกนะครับวันนี้จอดมา 4-5 วันนะครับ นี่หินยังอยู่เหมือนเดิมนี่คราบสกปรกอยู่เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะเช็ค ระบบไฟนะครับ ระบบไฟระบบน้ำมันนะครับ แล้วก็ยางใบพัดปั๊มน้ำนะครับ ว่ามีส่วนไหนเสียหาย หรือว่าสึกหรอไปไหม ยางใบพัดปั๊มน้ำจะเป็นยังไงนะครับ ที่เราสตาร์ทฟรีน้ำนะครับ โดยไม่มีน้ำนะครับ โอ้โหหินยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยโอ้โหนี่นะฮะ เข้าเพื่อนโดนครับ ไม่ใช่ไม่โดนครับ ผม นี่ครับ คาบูมีหมดเลยครับเนี่ยฮะ แต่เครื่องมันทนไหวครับเดี๋ยวมาลื้อมาดูไปด้วยกันครับเพื่อนๆ ยกขึ้นมา จับแต่ด้านบนนะจับด้านบนออกไปปล่อยด้านล่าง ด้านบนออกไปเลย นี่นะเพื่อนๆนะ เปิดให้ดูกันสดๆเลยนะครับทรายเม็ดทรายไม่เข้าเลยนะครับเดี๋ยวต่อไปมาดูชุดไฟนะเพื่อนนะ ดูหัวเทียนก่อนนะครับ หัวเทียนแบบนี้ถือว่าสวยนะเพื่อนนะ เห็นคราบน้ำมันดำๆด้านข้างน่าจะเป็นพวกผสมหนานะครับ นี่นะครับหัวเทียนสวยนะครับแห้งนะคราบเขม่าด้านข้างน่าจะเป็นการผสมออโตลูปหนานะครับ ไม่มีผลนะครับเดี๋ยวมาเช็คไฟกันดูว่าของไฟเราจะชื้นไหมนะเดี๋ยวจะมาเช็คไฟดูนะครับว่าไฟมาหัวเทียนไหมอ้าวดึงสตาร์ทเลย เรื่อยๆนี่นะครับดึงเลยเห็นไหม สูบบนนะสูบหนึ่งนะครับไฟมาปกตินะครับ นะเอาเลย นี่นะครับ ไฟมาทั้งสองหัวนะครับ เห็นไหม นี่ครับผม เพราะฉะนั้นนะเพื่อนนะ ระบบไฟนะครับโดนความชื้นก็ไม่มีปัญหานะครับเครื่อง15แรงม้า2จังหวะเรานะครับตอนนี้เช็คระบบน้ำมันเรียบร้อยนะครับคาร์บูเรเตอร์แกะออกหมดแล้วนะครับผมนี่นะครับ ช่องลีดสวยเลยนะครับไม่มีเศษหินเศษทรายเลยนะครับ ไฟมาครบ2หัวนะครับ2ลูกสูบนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาดูชุดหางกันต่อครับ นี่นะครับเดี๋ยวเรามาแกะชุดยางใบพัดปั๊มน้ำดูนะครับเพื่อน มาลุ้นดูด้วยกันนะครับว่ายางใบพัดปั๊มน้ำจะละลายไหม นะครับเดี๋ยวมาเปิดดูพร้อมกันเลยนะครับเพื่อนๆยางใบพัดปั๊มน้ำสภาพจะเป็นยังไงนะครับเปิดเลย อ๋อยางใบพัดปั๊มน้ำถือว่าสมบูรณ์นะครับไม่ละลายอันไหนดูถ้วยฝั่งนู้นมาดิ โอ้โห เพื่อนเป็นไปได้ไงครับ เป็นไปได้ไงครับเพื่อนสตาร์ทแห้งขนาดนั้นนะครับยางใบพัดปั๊มน้ำผมไม่ละลายเพื่อนไหนดูนี่โอ้โห ยังสมบูรณ์เหมือนเดิมเลยนะครับ แต่ว่าไหนๆผมก็ได้เปิดเช็คแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนยางใบพัดปั๊มน้ำใหม่ไปเลยนะครับเพื่อนๆนี่ดูดิโอ้โห ยางใบพัดปั๊มน้ำยังอยู่ครบอะคิดดูดิ นี่นะครับ เพื่อนต้องเปลี่ยนความคิดนะเปลี่ยนความคิดใหม่ได้แล้วนะครับว่าเครื่องจีนอย่างโน้นอย่างนี้นะครับผมแล้วก็บอกผมว่าระยะกลางระยะปลาย นานๆไปเครื่องจะทนไหมนู่นนี่นั่นไหมนะครับผมคิดมาหมดแล้วครับเพื่อนเดี๋ยวประกอบยางใบพัดประกอบชุดหางเข้าไปแล้วเดี๋ยวมาสตาร์ทดูอีกทีครับผม โอเคนะครับเพื่อนๆประกอบยางใบพัดปั๊มน้ำเรียบร้อยนะครับระบบหล่อเย็นเช็คเรียบร้อยนะครับระบบไฟเช็คเรียบร้อยนะครับระบบน้ำมันเช็คเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาสตาร์ทดูพร้อมกันครับว่าเครื่องที่เราเอาไปรีวิวโหดๆนะครับ ระยะต้นระยะกลางระยะปลายมันจะใช้งานได้ยาวไหมนะครับผมคือผมรีวิวโหดๆหนักๆแล้วนะครับผมจะเอามาสรุปให้เพื่อนๆดูแบบนี้ก่อนนะครับไม่ได้แบบรีวิวแล้วหายไปเลยนะเดี๋ยวมาสตาร์ทดูด้วยกันครับ เป็นไงครับเพื่อนๆผมมาสรุปหลังรีวิวโหดๆให้เพื่อนๆได้ดูแล้วนะครับ เพื่อนๆต้องเข้าใจตัวผมนะว่านะครับ อันดับแรกนะ ผมนะครับไม่ได้เอาเครื่องใหม่แกะกล่องนะครับ ไปรีวิว เครื่องใหม่แกะกล่องรีวิว ผมอะได้เปรียบ แต่ตัวผมไม่เอาเปรียบลูกค้านะครับ ไม่กะล่อนไม่โกหกลูกค้านะครับ เพื่อนๆจำเครื่องตัวนี้ได้ไหมยูทูบเบอร์นะครับยูทูบเบอร์หลายรุ่นแล้วนะครับที่เอาไปรีวิวเครื่อง 15 แรงม้า 2 จังหวะตัวนี้นะครับ ผมเลือกที่จะเอาเครื่องเก่านะครับ เครื่องเก่าใช้งานมา 2 ปีแล้วครับ เครื่องนี้ไปรีวิวโหดๆให้เพื่อนๆ เพราะฉะนั้นนะครับผมสมรรถนะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกยางนะครับ ซีลอะไรต่างๆนะครับผมมันจะแบบว่าไม่เหมือนเครื่องใหม่แกะกล่องแน่นอน ถ้าจะเอามารีวิวโหดๆแบบหลอกลูกค้านะครับ ผมจะเอาเครื่องใหม่แกะกล่อง แต่นี่ผมเอาเครื่องที่ใช้งานมา 2 ปีแล้วไปรีวิวโหดให้เพื่อนนะ และนะครับ คนที่บอกว่าระยะไป นานๆไปเครื่องจะนู่นนี่นั่นไหมมันอยู่ที่คนเพื่อน มันอยู่ที่ความเข้าใจของเรา ก็อย่างที่ผมบอกว่าเครื่องยนต์ก็คือเครื่องยนต์ครับผม เราดูแลเราเข้าใจมันดูแลถึงแค่นั้นเองครับ เพื่อนเติมน้ำมันอะไรอ่ะเบนซินล้วนก็เหมือนได้กินอาหารดีๆ ถูกไหมครับผมกับการเพื่อนไปเติมแก๊สโซฮอล์เงี้ยครับผมเครื่องมันก็จะแบบลูกยางอะไรมันก็จะเสื่อมไวนะครับผมเพื่อนไปสตาร์ทน้ำตื้นไหมสตาร์ทไม่มีน้ำไหมเงี้ยยางใบพัดปั๊มน้ำมันก็จะละลายมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว อยู่ที่เราดูแลรักษาเป็นไหมนะครับให้รู้ไว้เลยว่าผมไม่ได้เอาเครื่องใหม่แกะกล่องนะ ไม่ได้เอาเครื่องใหม่แกะกล่องมารีวิวให้เพื่อน ผมเอาเครื่องที่ใช้มา 2 ปีแล้วนะครับมารีวิว เพราะฉะนั้นความต้านทานต่างๆ มันจะลดน้อยกว่าเครื่องแกะกล่องแน่นอนนะครับและวันนี้ผมก็มาชำแหละให้เพื่อนดูแล้วหลังจากรีวิวโหดๆนะครับว่าทุกอย่างในเครื่องยังสมบูรณ์อยู่เลย ผมจะเอาไปใช้อีก 2 ปี 3 ปีเครื่องตัวนี้ก็ไม่มีปัญหาครับเพื่อน ตอนนี้เครื่องของผมสร้างแบรนด์เพราะฉะนั้นนะครับ สิ่งที่ผมใส่เข้าไปให้เพื่อนนะครับผมมันล้วนแล้วแต่กลั่นกรองแล้วแต่คิดวิเคราะห์มาหมดแล้วนะครับเพราะผมเป็นคนเล่นจริงนะครับตัวไหนทนไม่ทนอย่างเช่นเรื่องสีนะครับเรื่องเกียร์นะครับเรื่องเกียร์เรื่องวัสดุพวกนี้นะครับผมเช็คมาหมดแล้วนะครับผมเอางานเกรดสูงมาขายให้เพื่อนในราคาต่ำเพื่อนไม่ต้องตกใจนะครับผมไม่อยากจะพูดว่าเครื่องจีนน่ะรหัสย่อตัวนู้นตัวนี้ครับมันมีจุดอ่อนอะไรผมรู้หมดแหละแต่ผมแค่ไม่พูดผมอยากให้คุณภาพของผมนะครับมันเป็นคำตอบและเพื่อนก็ได้พิสูจน์เองว่าเครื่องตัวนี้ทนจริงหรือไม่จริงนะครับผมเอามาทำให้เพื่อนแล้วในราคาเท่านี้นะมีรับประกันให้เสียส่งมาให้ผมซ่อมอะไรเบิกได้ทุกชิ้นนะครับเพื่อนราคานี้นะครับอย่ากังวลอย่าวิตกกังวลอย่าคิดไปเองนะครับอย่าหลอนระแวงว่านู่นนี่นั่นนะครับตอนนี้มันไปถึงไหนแล้วนะครับแล้วผมเป็นคนที่เล่นเรือมานานแล้วเพราะฉะนั้นผมจะสร้างแบรนด์ผมจะโง่ให้เครื่องผมเปราะเหรอเสียเปราะเหรอครับ ผมเจ๊งสิครับถ้าใช้มาเอามาขายเสียเปราะเสียเปราะใช่ไหมครับเจ๊งไม่รอดเพื่อนแต่นี่มันไม่เป็นอะไรจริงๆเครื่องผมผ่านการทดสอบก่อนมาขายเป็นปีผมทดสอบนะครับและเครื่องผมก็เทสจมลงจมน้ำหมดแล้วผมคิดเยอะกว่าเพื่อนนะไม่ต้องกังวลหรือคนที่เป็นห่วงผมหวังดีนะมาคิดเผื่อผมนู่นนี่นั่นไม่ต้องนะครับผมนี่แหละผมพิสูจน์ให้เห็นจากความเป็นจริงตรงนี้เลยนะครับตัดสินดูนะครับว่าเครื่องผมคุณภาพเป็นแบบไหนถ้าคุณเห็นว่าคุณภาพเท่านี้นะครับผมที่ผมรีวิวให้ดูนะครับและราคาเท่านี้นะครับและมีความจริงใจให้คุณเท่านี้คุ้มไหมที่จะซื้อนะครับผมลองถามใจตัวเองได้คนไทยเป็นคนฉลาดนะครับผมคนไทยไม่ได้กินหญ้านะครับผม คนไทยสามารถตัดสินได้อย่าเอาความคิดเก่าๆที่ไอ้ช่างเก่าๆอ่ะช่างหัวโบราณมาฝังหัวเพื่อนนะตอนนี้มันไปไกลแล้วปี 2025 แล้วผมก็ทำให้เพื่อนเห็นแล้วมันก็มีร้านเดียวนี่แหละที่บ้าๆที่ปากหมาหน่อยแต่ทำให้เพื่อนเห็นไม่หลอกไม่โกหกเลยโอนเงินได้ของนะครับของตรงปกได้ของจริงไม่หลอกลูกค้าเลยมีปัญหาส่งมาเดี๋ยวผมซ่อมให้แค่นั้นเองนะครับผมโอเคนะครับถ้าเห็นคลิปนี้นะครับดูแล้วว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Thai Marine ไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวหาคลิปมันๆคอนเทนต์ต่อไปนะครับรอติดตามผมด้วยนะโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ